พอดแคสต์พืชไม่โกหกเรา EP ที่ 100 ตอน ความลับ 100 ตอน ทำไมผมถึงกล้าพูดว่า พืชไม่โกหกเรา สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่พืชไม่โกหกเรา EP ที่ 100 ครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมาก ไม่ใช่เพราะเราทำมาถึง100 ตอน แต่เพราะตลอดการเดินทางนี้ มีคำถามหนึ่งที่หลายคนชอบถามผมทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์ว่าทำไมต้องชื่อนี้ทำไมคุณนุกถึงกล้าเอาหัวเป็นประกันว่า พืชไม่โกหกเรา ทั้งที่ทำเกษตรมันมีปัจจัย108,009 วันนี้ในวาระพิเศษนี้ ผมจะมาเปลือยหมดเปลือก เล่าจุดเริ่มต้นของนุกดาวเรือง และความลับที่ทำให้พี่น้องในเครือข่ายของเรา รอดและรวยมาด้วยกันครับ ย้อนกลับไปวันแรก ผมก็เหมือนหลาย ๆ ท่านครับ เคยเจ็บมาก่อน เคยเชื่อโฆษณามากกว่าเชื่อต้นไม้ตัวเอง เขาบอกปุ๋ยนี้ดี ยานี้เทพ ใส่เข้าไปสิ ผลคืออะไรครับ ต้นโทม ใบไหม้ เงินในกระเป๋าหายวับ วินาทีนั้นผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เรากำลังฟังใครอยู่ เราฟังคนขายปุ๋ย หรือเราฟังต้นไม้ที่เราปลูก พืชเขาพูดไม่ได้ แต่เขาตะโกนใส่เราตลอดเวลาครับ ใบเหลืองซีด เขาบอกว่าฉันหิวไนโตรเจนนะ ใบหงิกงอ เขาบอกว่ามีแมลงมาแอบกินฉันแล้ว ดอกเล็กลง เขาบอกว่ารากฉันเดินไม่ดีแล้วนะพี่ แต่มนุษย์เราชอบมโนไปเองว่าเขาอยากกินนั่นกินนี่ นั่นแหละครับ คือวันที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิด และเป็นที่มาของคำว่า พืชไม่โกหกเรา ถ้าเราหยุดฟังเสียงโฆษณา แล้วหันมามองใบพืชจริง ๆ คำตอบมันอยู่ตรงหน้าเสมอครับ ตลอด 100 ตอนที่ผ่านมา ถ้าใครฟังผมมาตลอด จะรู้ว่าผมไม่ได้เน้นให้ซื้อยาแพงๆ แต่ผมเน้นการสังเกต ความลับของสวนที่ได้ผลผลิตหลักล้าน ไม่ใช่สูตรปุ๋ยเทวดาที่ไหนครับ แต่มันคือความใส่ใจ คนอื่นรดน้ำเสร็จแล้วกลับบ้าน แต่คนสำเร็จจะนั่งดูว่าน้ำซึมลงดินหรือยัง คนอื่นฉีดยาตามรอบปฏิทิน แต่คนสำเร็จจะแหวกใบดูว่า ไข่หนอนมันฟักหรือยัง จำไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยตามกระแสคือการแก้ที่ปลายเหตุ แต่การสังเกตคือการแก้ที่ต้นตอ พืชเขาซื่อสัตย์ครับ ให้ดีเขาก็งาม ให้ร้ายเขาก็โทม เขาไม่เคยโกหกเพื่อเอาใจเรา และอีกเรื่องที่ผมต้องย้ำใน EP 100 นี้ คือจุดยืนของนุกดาวเรืองและทีมงาน เราไม่ได้ทำธุรกิจแบบตีหัวเข้าบ้าน ผมพูดเสมอว่าเราดูแลกันเหมือนพี่น้องคำว่ารับซื้อจริง จ่ายจริง ไม่ใช่แค่สโลแกน แต่มันคือสัจจะ เกษตรกรเหนื่อยปลูกแล้ว ต้องไม่เหนื่อยใจตอนขาย ถ้าท่านทำตามมาตรฐานพืชไม่โกหกเรา ผลผลิตท่านสวย ผมรับซื้อหมด จ่ายครบทุกบาททุกสตางค์ เพราะความสำเร็จของท่านคือลมหายใจของธุรกิจผมเช่นกัน เราโตไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ 100 ตอนแรกเราปูพื้นฐานกันมาแน่นแล้ว หลังจากนี้ใน EP 101 เราจะยกระดับเข้าสู่ Expert Mode หรือโหมดเซียนไปด้วยกันครับ เราจะไม่คุยแค่เรื่องรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว แต่เราจะเจาะลึก อาการใบพืชฟ้องโรคแบบซูมดูเส้นใบ ธาตุอาหารรองเสริมที่คนมองข้าม แต่ทำเงินหายไปเป็นแสน เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม เพราะต่อจากนี้เราจะเปลี่ยนจากคนปลูกพืชให้เป็นหมอพืชไปด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึง 100 ตอน สัญญาว่าผมจะอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยและพืชของท่านตลอดไป เพราะพืชไม่โกหกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ